ลุงโก๋ชาแนลสวัสดีครับ เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ผ่านมาไม่กี่วันก่อนทำคลิปนี้นะครับ ทางองค์การสหประชาชาติชุดใหญ่ ได้ลงนามออกประกาศรับรองให้สามประเทศพ้นสถานะ จากประเทศด้อยพัฒนาหรือพัฒนาน้อย สามประเทศนั้นก็ประกอบด้วยประเทศเนปาล ประเทศบังคลาเทศ และเพื่อนบ้านของไทยแลนด์ก็คือ สปป.ลาวครับ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวลาวทั้งประเทศด้วยนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางประเทศลาวมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมากมาย เช่นแผนสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนประสบความสำเร็จ กำลังจะเปิดใช้งานจริงในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แผนสร้างเมืองสมาร์ทซิตี้รอบกรุงเวียงจันทร์ รัฐบาลก็อนุมัติให้ดำเนินการได้แล้ว และเรื่องที่น่ายินดีมากที่สุดก็คือ ที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ ลงนามรับรองให้ประเทศลาวหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนา แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงโก๋ชาแนลก็จะนำรายละเอียดของเรื่องราวที่ประเทศลาวเพื่อนบ้านของเราสามารถยกระดับการพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น จนสามารถผ่านเกณฑ์ประเมินการจัดอันดับประเทศด้อยพัฒนาของสหประชาชาติมาฝากกันนะครับ ก่อนอื่น ขอฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ องค์การสหประชาชาติ สาขาประจำประเทศลาว ได้ออกประกาศรับรองให้ประเทศลาวผ่านเกณฑ์ประเมินของสหประชาชาติที่กำหนดไว้ ในเรื่องการจัดอันดับสถานะประเทศ จากอันดับที่อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศพัฒนาน้อยที่สุด ให้ประเทศลาวหลุดพ้นจากสถานะกลุ่มประเทศด้อยพัฒนา แต่จะมีผลบังคับอย่างสมบูรณ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก สำหรับเกณฑ์ประเมินที่สหประชาชาติกำหนดเอาไว้ ให้ประเทศที่มีผลการประเมินต่ำกว่านี้จัดเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือพัฒนาน้อย มีอยู่สามหัวข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากร ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี สอง ดัชนีทรัพยากรมนุษย์ ไม่เกิน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม มีความผันผวนหรือความเปราะบางทางเศรษฐกิจไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามหัวข้อนี้นะครับ ถ้าประเทศไหนถูกประเมินแล้วได้ไม่เกินจากนี้ก็จะถือว่าเป็นประเทศ จัดอยู่ในกลุ่มด้อยพัฒนาหรือพัฒนาน้อยที่สุด ซึ่งทางประเทศลาวก็ได้รับผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์นี้มาอย่างยาวนาน ทางรัฐบาลเห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้มานานมาก ได้กำหนดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใช้บังคับเรื่อยมา เพื่อยกระดับสถานะประเทศ ให้หลุดพ้นจากประเทศยากจนหรือประเทศด้อยพัฒนา แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนมาถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปด ซึ่งได้รับการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาจากประเทศไทยในหลายด้าน เช่น แผนพัฒนาการศึกษาแบบใหม่ แผนพัฒนาการเกษตรแบบใหม่ และการสนับสนุนการลงทุนทางธุรกิจในประเทศลาว อีกทั้งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปด ได้ปรับค่าแรงขั้นต่ำภายในประเทศให้สูงขึ้น จากค่าแรงขั้นต่ำของเดิมอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น กีบ ก็ปรับให้สูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน กีบ และในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เก้า ที่กำลังบังคับใช้อยู่ในขณะนี้ อาจจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำให้สูงขึ้นอีกครั้ง นั่นก็หมายความว่า ประชาชนชาวลาวจะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงขึ้นไปอีก ทางสหประชาชาติประจำประเทศลาว ได้เริ่มทำการประเมินสถานะของประเทศลาวครั้งใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมาสรุปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลประเมินสถานะของประเทศลาวสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชาชนชาวลาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อคนต่อปี สอง ดัชนีทรัพยากรมนุษย์เฉลี่ยได้ เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม ค่าความผันผวนทางเศรษฐกิจเฉลี่ยได้ สามสิบสามจุดเจ็ด จะเห็นได้ว่าค่าตัวเลขแต่ละด้านของประเทศลาวสูงกว่าเกณฑ์ประเมินทั้งหมด รายได้เฉลี่ยต่อหัวที่สหประชาชาติกำหนดเกณฑ์เอาไว้ ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ทางประเทศลาวทำได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อคนต่อปี ค่าดัชนีทรัพยากรมนุษย์หรือคุณภาพการศึกษา สหประชาชาติกำหนดเอาไว้ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประเทศลาวก็สามารถเพิ่มการศึกษาให้กับประชาชนภายในประเทศได้ถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าความผันผวนหรือความเปราะบางทางเศรษฐกิจ สหประชาชาติกำหนดเกณฑ์ไว้ที่ สามสิบสอง แต่ประเทศลาวสามารถทำได้ถึง สามสิบสามจุดเจ็ด ประเทศลาวสามารถพัฒนาประเทศจนผ่านเกณฑ์ประเมินขั้นต่ำที่ทางสหประชาชาติกำหนดเอาไว้ทุกข้อ ทางสหประชาชาติประจำประเทศลาวจึงเสนอไปที่ที่ประชุมใหญ่ในสหประชาชาติ ให้การรับรองว่าหลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนาแล้ว และที่ประชุมใหญ่ในสหประชาชาติก็ลงนามรับรองเป็นที่เรียบร้อยจนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก แต่จะมีการประเมินและรับรองเป็นทางการอีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เพราะสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้องค์การสหประชาชาติเลื่อนการประเมินและรับรองออกไป และจะทำการประเมินใหม่อีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีค.ศ. สองพันยี่สิบหก นั่นแหละครับ ซึ่งก็ต้องรออีกห้าปีประมาณนั้นนะครับ นางคาริน่า อิมโมเมนต์ ผู้ประสานงานองค์การสหประชาชาติกล่าวว่า พวกเรามีความยินดีต่อความสำเร็จ ที่มีความสำคัญในครั้งนี้ต่อรัฐบาลสปป.ลาว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การวางแผนและการดำเนินนโยบายที่ดีของรัฐบาลลาว เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด อย่างไรก็ตาม องค์การสหประชาชาติจะยังคงสนับสนุนและช่วยเหลือสปป.ลาวในกระบวนการต่างๆ เพื่อผลักดันให้สปป.ลาว หลุดพ้นออกจากสถานะเป็นประเทศด้อยการพัฒนา และบรรลุวาระการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งกำหนดให้มีความยั่งยืนเสมอภาค วัฒนาถาวร และไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลัง อย่างไรก็ตาม หากสปป.ลาว สามารถรักษาระดับการพัฒนาให้มีเสถียรภาพ และความมั่นคงได้อย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปป.ลาวก็จะถูกปลดออกจากบัญชีการเป็นประเทศด้อยการพัฒนา อันนี้เป็นคำกล่าวของนางคาริน่า เอมโมนิน ผู้ประสานงานองค์การสหประชาชาตินะครับ ส่วนทางด้านรัฐบาลลาวได้กล่าวเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการทำงานด้านพัฒนา ให้ร่วมมือกันเพื่อยกระดับการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ต่อไปให้ดีที่สุด และยังได้เรียกร้องให้ประเทศพันธมิตร ให้การสนับสนุนการพัฒนาของประเทศลาวต่อไป เพื่อจะได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศกำลังพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบคลิปนี้ก็ขอนำเรื่องราวที่น่ายินดีของประชาชนชาวลาวมาฝากกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ รอติดตามคลิปใหม่ของลุงโก๋ชาแนลได้นะครับ สวัสดีครับ